สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการโรงเรียน HOK ในคลิปนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับมูซาชิ ตัวละครที่อิงมาจากประวัติศาสตร์ของนักดาบไร้พ่ายมิยาโมโตะมูซาชิ ผู้มุ่งมั่นที่จะไปสู่จุดสูงสุดของวิชาดาบ และกลายเป็นซามูไรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก ฮีโร่ fighter assassin ที่มีความคล่องตัวเป็นอันดับต้นๆของเกม อีกทั้งยังเล่นง่ายและเท่อีกด้วย มาดู skill ของมูซาชิกัน เริ่มที่ skill passive โอนิฮันเตอร์ การปล่อย skill ของเขาจะได้รับ stack ทำให้การโจมตีพื้นฐานในแต่ละครั้ง จะได้รับการเสริมพลังที่แตกต่างกัน การโจมตีพื้นฐานด้วยหนึ่ง stack มูซาชิจะฟันดาบคู่ของเขาเพื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพ หากมีสอง stack มูซาชิจะพุ่งไปด้านหน้า และฟันสร้างความเสียหายกายภาพเช่นกัน บอกได้เลยว่า skill passive ของมูซาชินี่เท่มากๆ มากันที่ skill หนึ่ง Illuminating Slash มูซาชิจะปล่อยพลังออกจากดาบเพื่อสร้างความเสียหายทางกายภาพ skill ที่ สอง Extreme Speed มูซาชิจะพุ่งไปข้างหน้า เพื่อสร้างความเสียหาย หากโดนศัตรูโจมตีหลังจากใช้ skill มูซาชิจะได้รับเกราะป้องกัน ต่อมาเป็น skill ultimate นิเทนอิจิริว มูซาชิจะล็อกเป้าไปที่ฮีโร่ของศัตรูและพุ่งไปยังพื้นที่เป้าหมาย โดยจะสร้างความเสียหายทางกายภาพ และทำให้เป้าหมายลอยขึ้นเป็นเวลา หนึ่ง วินาที หลังจากนั้นเป้าหมายจะถูกทำเครื่องหมาย การท้าดวลถึงตายเป็นเวลา ห้า วินาทีทำให้ศัตรูติดสถานะลดการฟื้นฟู และมูซาชิเป็นอมตะ และลดความเสียหายที่ได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเรียนรู้ skill ไปแล้วมาที่ combo กันบ้าง เราจะเปิด skill สอง สไลด์เข้าไป แล้วตามด้วย skill หนึ่ง จากนั้นกดโจมตีพื้นฐาน และตามด้วย ulti เพื่อยกศัตรูให้ลอยขึ้น จากนั้นต่อด้วยการโจมตีพื้นฐาน คราวนี้เรามาดูที่ item กันบ้าง เริ่มกันที่ชิ้นแรก Rapacious Bite ใช้เสริมพลังการโจมตี และลด cooldown ให้มูซาชิ เพื่อให้ใช้ skill ได้อย่างต่อเนื่อง ชิ้นที่ สอง คือ Boot of Resistance นำมาเสริมความคล่องตัวให้มูซาชิ ในการเข้าไปล้วงแนวหลัง ชิ้นที่ สาม Axe of Torment ใช้เสริมพลังการโจมตีทางกายภาพและลด cooldown ชิ้นที่ สี่ นี่เข้ากับมูซาชิมาก นั่นคือ Sword Master สิ่งที่จะทำให้การโจมตีแบบพิเศษของมูซาชิ มีความรุนแรงเพิ่มขึ้นยิ่งไปอีก ชิ้นที่ ห้า Cuirass of Savagery สิ่งนี้จะสามารถทำให้มูซาชิสามารถยืน trade กับฮีโร่อื่นๆใน fight ได้ และปิดท้ายด้วยชิ้นที่ หก Blood Reaper การดูดเลือดจะทำให้มูซาชิสามารถยื้อ fight ได้นานขึ้น มาต่อกันที่ Arcana เราจะใช้ Mutation เพื่อเสริมการโจมตีทางกายภาพและเจาะทะลุกายภาพ Reaver เพิ่มการดูดเลือด Stealth โจมตีกายภาพและเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ และ Eagle Eye เพื่อเสริมการโจมตีกายภาพและเจาะทะลุกายภาพ เมื่อใช้ Arcana ตามนี้เราจะได้โบนัส เป็นการโจมตีกายภาพ ทะลุกายภาพ ดูดเลือดกายภาพ และเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่
สวัสดีมีซาชุเอ้ยอะไรชูชุ
สวัสดีมีซาชุ
ชุพ่องกูมูซาชิ
นะ ใจเย็นๆมีซาชุโทษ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 มูซาชิ
เฮ้ย ใครแม่งเรียกกูมูซาชิเอ้ยมีซาชุเอ้ยถูกแล้วมูซาชิ
เฮ้ยมีสจุ
หงุดหงิดเว้ย เพื่อนแม่งล้อกันทั้งห้องเลยใจเย็นๆนะมีเสือชูชุโทษโทษโทษมูซาชิ
พ่อง
มีสจุมีส
มีซาจุมี
เฮ้ย
จุมี
ซาจุ
มึงล้อกูเหรอ
สจุมีสจุมีสจุมีสจุ
ซาจุมีซาจุ
อยากจะพูดอะไรแล้วมันก็เป็น
เฮ้ยเพื่อนมาจากไหนวะน่ะหนีก่อน
ขอบใจที่มาช่วยนะมีซาชุรีบตามมันไปเร็วก่อนที่มันจะหนีไปได้มันเข้าพุ่มไม้ไปแล้วเอาดักมันไว้
หลบเข้าพุ่มไม้เพื่อจะมีโอกาสรอดกูกูไม่รอดแล้ว
โอ้โหแม่งเสยเป็นเดวิลเมครายเท่อย่างกระดันเต้
ยิงปืนใหญ่
แต่ที่ไหนได้เป็นแค่มีซาชุ เอ้ย มูซาชิ
แม่งบูบี้กูทั้งเกมแน่ๆแบบนี้ต้องสร้างผลงานให้เพื่อนยอมรับจังหวะนี้ละตายซะ
โอ้ย กูลอยแหลกก็แหลกวะโอ้ยทุบไม่ทันมันฟันซะก่อน
เพื่อนๆจะต้องยอมรับในฝีมือของข้า เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหมคิริโตะ
สบายมาก มีซาชุ
เฮ้ยกูมีซาชุเอ้ยมูซาชิ
เฮ้ยจะไปไหนไปนี่หน่อยแล้วปิ้วปิ้วเอ้ยเอ้ยแฟดแฟดแฟดโอ้โหเกือบตาย
ปิ้วเหรอคนยิ่งหงุดหงิดอยู่
มัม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 กูดบอยกูดบอยมัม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 เก่งมาก
เพลงบ้าอะไรวะเนี่ย
นี่ไออองตง เมื่อกี้กูเจอนักดาบ
เออว่าไง
แม่งซัดกูลอยขึ้นฟ้าเลย
เออ เออ
เอ้า มึงอีกแล้วเอาหมุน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 โอ้ยกูหมุนไปก่อนแล้วตอนเนี้ยมาสู้กันที่หน้าป้อมนี่แกทำอะไรฉันไม่ได้หรอก
โอ้ยคนนี้กูก็เจอ กูหนีก่อนมันดุมันดุไม่รู้โมโหอะไรมานั่นไงกูตายเลย
เอ้าลอยลอยเอากูตายอีกแล้ว นั่นแน่จะไปไหนจ้าโอ้
ชิบหายน้องเนยมา
อาจารย์
ยชิบหายแม่งมาสองโอ้โหกูลอยเลยจุ๊บจุ๊บนี่
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมาไปด้วยปัญญา
ชุบชอบชุบชอบนี่
เฮ้ยจึ๊บจึ๊บตั้งปืนใหญ่นี่ยิงรู้จักไหมแกนแคนนอนเดี๋ยวมึงจะกลายเป็นคุกกี้อาร์เซนอลอ้า
เกะกะน่ารำคาญจริง ไม่รู้จัก
ตาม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 
เอ้ยเอ้ยอย่าให้มันหนี
เออนั่นแหละเออ
มิซาชุเอ้ยมูซาชิมึงวิ่งไปดักมันดิ
มันเพ่นกันป่าลาบเลย
อย่าให้มันหนีไปได้เฮ้ยดึงมันเออจัดการมันเลยมิซาชุ
ตาม
มัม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 กูดบอยกูดบอยมัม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 เก่งมากรับทราบมิซา
เอาละข้าฝากดันต่อด้วย
เฮ้ยไอ้มิซาชุกูจะยิงปืนใหญ่อัด
ชิ
เฮ้ย ปืนใหญ่หนีหนีก่อน
หน้ามึงรู้จักไหมแกนแคนนอนตูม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 อ้าตูมกูเนี่ยตูม
เออเออเออ ตุ้มเออ
ตูม
และนี่ก็คือโรงเรียน HOK ตอนมูซาชิ นักดาบในตำนานที่มี skill โคตรจะเท่เลย ใครที่อยากติดตามข่าวสารเกม HOK สามารถไปติดตามพวกเราได้ที่ HOK เดลี่ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ในคลิปหน้าอยากให้ทำฮีโร่ตัวไหนอีก สามารถเม้นบอกเราไว้ที่ด้านล่างได้เลย ในคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ